คนที่มารับมาแจ้งความนั่งถ้าเกิดเราแจก หน้ากากพวกนี้ไปนะ เขาจะมีไซส์นะอะไร200ต้นทุนมัน6 บาทไม่ถึง10 บาท ได้ไหม มาดูแล้วทำไม่ยากนะฮะก็ดูใน YouTube ทำได้และหลายที่บชน.ก็ทำนี่เราสร้างความมั่นใจให้กับผู้มาติดต่อโรงพัก
ชัดเจนแล้ว
ครับ เราสามารถช่วย คนหนึ่ง เกี่ยวนี้
เดี๋ยวเปิดไปก็เจอชุดดีเลยหมายถึงที่เปิด
เนี่ยเยี่ยมเลย 366เขาให้ เห็นที่วัดหน้าผากนี่ความจริงเสี่ยงต่อการพูดให้วัดตรงนี้
อ๋อด้านข้าง
ตรงนี้
ด้านข้างคือ
ส่วนใหญ่ก็เอาจิ้มเอาง่ายๆเลย
ครับผมร้อยตำรวจเอกณัฐกิจ ป้าเผือกพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองสุพรรณบุรี
รถที่สามารถที่ โปรเทค
ข้างในผมไปหลายที่ไปแล้ว
นี่ฮะ นะครับท่านบอกว่ายังไงช่วง โรคระบาดผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ท่านอยากจะให้ตำรวจ ที่อยู่ประจำด่านกับพนักงานสอบสวนและเสมียนเวรใส่ชุดแบบนี้นะครับผมไม่เห็นตรงนี้กำลังจะให้สั่งทำอยู่พอดี นะครับว่ามันต้องมีระยะ นั่ง ประชาชนไหนเนี่ยกับ จอ LED เนี่ยไฟ LED ติดที่หมวกครับถ้าใส่เอามาให้ก็ไม่จำเป็นต้องแจกตำรวจแจกประชาชนเนี่ยไอ้ เรียกว่าเป็นเทียบเลยเข้าสูงเลย กรมกตตรนะครับสุพรรณบุรี อันนี้นะฮะเนื่องจากว่าล็อตแรกเนี่ยที่แจกชุดนี้ไปเนี่ย ไม่พอเราเอามา150ชุด เราใส่อันนี้ ครับ อันนี้เจ้าหน้าที่ประจำด่านเนี่ยท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ท่านอยากจะให้ตำรวจ ที่อยู่ประจำด่านกับพนักงานสอบสวนและเสมียนเวรใส่ชุดแบบนี้
6 4
ผมครับ
ไม่จุด เหรอ เหลือเรื่องเลยนะ372เขาไม่หันด้านข้างแล้วไม่ให้หันหน้าไปตัดกันอ๋อ
พี่
36
เดี๋ยวรอนั่นแล้วบอกนี่มันจะได้กี่โมงไหมนะ
ล้างมือก่อนครับ เรียกได้ยินบอกเลยเขาต้องเอาข้าวมาลาละ เหลือ1เหลือ363 364แล้ว